ถ้าจะให้ฝากอะไรถึงกันก็จริงๆไม่มีเรื่องอะไรก็น่าห่วงแล้วเพราะรู้สึกว่า เรา ไม่เคยเจอนะ หรือว่าไม่เคยคิดขนาดไหน เหตุการณ์สงบแล้วค่ะถ้ามีอะไรให้ฝากถึงกันจริงๆพี่ว่าก็แทบจะไม่มีอะไรเลยคิดว่ามันผ่านในจุดที่เราพูดกัน มันมักจะเป็นห่วงกันในเรื่องเดิมๆอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรือว่าการทำงานใดๆก็แล้วแต่นะคะก็เป็นห่วงที่ สิ่งที่เขา อัดด้วยนะ คิดว่าก็เป็นในเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องของสุขภาพที่เป็นห่วงนะคะเพราะเราก็ทำงานหนักกันทั้งคู่พี่ก็เป็นกำลังใจให้เราเสมอถึงแม้ว่าบางครั้งจะคุยบ้างหรือไม่ได้คุยบ้างก็คิดว่าเราก็ยังอยู่ตรงนี้แหละไม่ได้ไปไหนสุดท้ายเราก็ยังต้องเจอกันยังต้องทำงานด้วยกันก็อยากให้โฟกัสแต่สิ่งดีๆเรื่องดีๆแล้วก็โฟกัสชีวิตของเราเองเยอะๆในการทำงานพัฒนาตัวเองต่อไป สุดท้ายพี่ก็ไม่ได้อยากให้เราต้องโฟกัสในเรื่องของพลังงานลบคนที่ไม่ชอบเราหรือคนที่เกลียดเราเพราะคนพวกนี้เขาไม่ได้สนับสนุนเราคนที่สนับสนุนเราจริงๆคือนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านเพราะฉะนั้นก็โฟกัสในสิ่งที่ดีแล้วเรา ก็จะดีไปด้วย ในสิ่งที่กำลังจะตามมา Anniversary ค่ะ มี ไม่มีใครพูด anniversary ไว้นานแล้ว
แต่วันนี้เห็นจริงก็ ถ้าให้พูดถึง ตลอดระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่า หนูอยากใกล้ชิดพี่ฟ้าโดยที่หนูไม่ต้องรู้สึกอึดอัด แล้วก็ อยากแก้เล่นกับพี่ฟ้าได้เหมือนคนอื่นๆเขาบ้างอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้ว่า ทำไมมัน อาจจะเป็นเพราะว่ามีกำแพงของตัวเองหรือว่าพี่ฟ้าก็มีกำแพงของพี่ฟ้า ซึ่งหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงมันถึงจะ ทลายกำแพงนั้นได้ทั้งที่แบบเมื่อก่อนที่ชวนไปเที่ยวอะไรเราก็ไปกันได้อะไรอย่างเงี้ย2 ปีมันนานมากแต่ว่าหนูรู้สึกว่า อยากมีแบบ ชีวิต อื่นๆที่นอกเหนือจากการทำงานด้วยกันบ้าง หนูก็อยากเป็นน้องที่น่ารักของพี่ฟ้าอยู่แม้ว่ามันจะมีเรื่องที่อะไรเข้ามาก็ตามอะไรอย่างเงี้ย คือไม่รู้มันนานต้องแบบใช้เวลานานแค่ไหนแต่นี่คือสิ่งที่หนูอยากจะบอกแล้วก็ ไม่ได้อยากบอกหลังเวทีไม่ได้ต้องการโมเมนต์อะไรอยากให้รู้ไปพร้อมๆกันว่า อึดอัดทุกครั้งที่ ต้องทำงานด้วยกันเราไม่ได้แบบ อยู่ใกล้หรือว่าเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย หวังว่าในปีต่อไปใน2 ปีต่อจากนี้หรือว่า จนกว่าจะหมดสัญญาก็อยากจะให้แบบ รักกันมากกว่านี้เรื่อยๆ
มีทิชชู่อีกไหมคะ อันนี้ทิชชู่ในห้องน้ำป่ะ อ๋อ โอเคโอเคมาต่อ จริงๆด้านล่างนี่ก็ต้องการทิชชู่ใช่ไหม หรือมันร้อน จริงๆมันเป็นเรื่องที่คิดว่า บางคนอาจ รู้สึกว่าเหมือนแบบ ทะเลาะอะไรกันแล้วทำไมไม่คุยกัน อยากจะบอกว่าเราเคยคุยกันหลายครั้งมากๆนะคะแล้วก็ไหนๆก็มีโอกาสได้พูด คิดว่าด้วยวัยของเขาแล้วก็ด้วยวัยของเรามีอะไรหลายอย่างที่พี่ฟ้าจะเป็นคนที่ถ้าได้พูดแล้วเนี่ย ไม่อยากพูดบ่อย ในหลาย ๆ เรื่องที่โอเคบางทีเรามาเจอกันในการทำงานหรือในการใช้ชีวิตอะไรก็ตามอะไรเงี้ย ในบางสิ่งที่ มันเกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะบอกทุกคนได้ บางทีทุกคน ชอบตีตาว่า เป็นคู่ที่แปลกก็แปลกจริงๆแปลกจริงๆที่พูดตรงๆนะคะแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกว่า พี่มันคุยเล่นไม่ได้เหมือนน้องคนอื่นต้องบอกว่าจริงๆบางทีพี่เป็นคนที่ทำงานเยอะมากๆแล้วก็เวลาที่ เราทำงานเราเป็นคนค่อนข้างที่จริงจังกับงาน ส่วนมากอาจจะเป็นการ ที่เราอยู่กับตัวเองมากๆหรือว่าเรามีปัญหาในหลายด้านถ้าวันไหนที่ เราไม่ได้เครียด เราก็จะคุยกันได้ปกติได้กับมีพี่เข้าหาบ้างหรือน้องเข้าหาบ้างแต่ในบางครั้งที่พี่เครียด แล้วน้องไม่ได้เข้าหา หรือเราไม่ได้คุยกันก็เลยเป็นโมเมนต์ที่ไม่ได้คุยกันเลย หรือบางทีต่างคนต่างเครียดแล้วเราก็ไม่ได้เข้าหากันต้องบอกว่าจริงๆนอกเหนือจากเรื่องของความสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันของแต่ละคนมันมีเรื่องให้ต้องคิดมากมายไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียว สิ่งที่พี่ฟ้าเป็นตรงนี้ มันหนาวมากๆไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของเราห่วงเรื่องของการขายจิ้นหรือว่าไม่จิ้นอย่างเดียวนะคะ มันเป็นเรื่องงานต่างๆที่เราทำหน้าที่ต่างๆที่เรามีอยู่หรือว่า สิ่งที่เราต้อง control หลายๆอย่าง ถ้าเป็นแฟนคลับจริงๆก็จะรู้ว่า ในหนึ่งวันทำหลายสิ่งหลายอย่าง ขอให้ทุกคนรู้ไว้ว่าทุกครั้งที่เกิดปัญหา คนอย่างพี่ฟ้าไม่มีที่จะไม่คุยหรือจะไม่พูด เราคุยกันมากกว่าที่ทุกคนเห็นแต่เราแค่ไม่ได้บอก เรามีโอกาสอยู่ด้วยกัน คุยกันคนบ้าง มีคนอื่นบ้าง เพื่อที่จะเข้ามานั่งรับฟัง ว่าควรจะหาทางออกยังไงกับปัญหานี้ปัญหานั้น ก็ต้องพูดว่าบางที ไม่รู้เหมือนกัน มันแปลก แปลกตรงที่ เวลาเราคุยกันมันก็คือ spark เลยติดเลยก็คือสนิทกันเลยแต่บางทีที่เราไม่ได้คุยกันเนี่ยบางทีเราอาจจะ เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่น้องเจออาจจะเป็นพลังงานลบจากในโซเชียลทำให้ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้เราหรือเปล่า หรือว่ามันมีกำแพงอะไร อยากถึงได้บอกทุกคนอย่าคิดไปเอง แล้วก็ อย่าตีตาพวกเราเลย เวลาที่มี material อะไรก็ตาม เราพูดตรงๆนะว่า ทุกคนรู้จักเราก็เราจะมีซีรีส์ก่อนที่เราจะมีผลงาน ก่อนที่ เราจะมี อะไรให้สาววาย ได้รู้จัก นอกเหนือจากมุมมองที่ เป็น EngLot จริงๆ ทุกคนรู้จักพวกเราในชีวิตจริงแบบชีวิตจริงแบบจริงๆอ่ะ คือรู้จักอิงฟ้าจริงๆ รู้จักชาล็อตจริงๆ ไม่ได้รู้จักพวกเราจากตัวตนอื่นๆ ที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกคนเห็นเราตั้งแต่วันแรก วันแรกเราเป็นยังไง วันนี้เราก็เป็นแบบนั้น และคนแบบพี่ฟ้า ก็ไม่เคยทิ้งใคร เมื่อไหร่ที่ทุกคนคิดว่าพี่ฟ้าทิ้งน้อง นั่นแปลว่าทุกคนไม่มั่นใจในศักยภาพของชาล็อต ว่าเขาไม่สามารถที่จะไปได้ด้วยตัวเขาเอง ถ้าคิดแบบนั้น ถือเป็นการดูถูกความสามารถของเขา จริงๆพี่ฟ้ารู้สึกว่าเขาสามารถไปได้ด้วยความสามารถของเขาเอง ไม่ว่าจะด้านใดก็ตาม เขามีศักยภาพของเขา มันไม่เคยมีใครที่ต้องทิ้งกันเพราะสุดท้ายเราอยู่ในองค์กรเดียวกัน เราต้องทำงานเราต้องเจอกันอีกหลายปี บางทีสิ่งที่ทุกคนคิดไปเอง ว่าเราเป็นแบบนี้ว่าเราเป็นแบบนี้ เชื่อเถอะว่าจริงๆพวกคุณรู้จักเรา อาจจะไม่ถึง 50% ด้วยซ้ำรู้จักเราตัดสินเราจากคลิปสั้นๆ จากโมเมนต์สั้นๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่พูดยากมากๆ ในเมื่อทุกคนอยากให้พูด พี่ฟ้าก็จะพูด และทุกครั้งที่พูดต้องรับให้ได้ เพราะบอกตรงๆว่า มันเลียวสุดๆแล้วอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว สำหรับมุมมองสาววายที่มองพวกเรา ไม่ว่าจะ ยังไงก็ตาม ขอให้ทุกคน รักษาหัวใจตัวเอง ไม่ต้องมารักษาหัวใจพวกเรา เมื่อไหร่ที่ติดตามพวกเราแล้วไม่มีความสุข ลองมองออกไปรอบๆ สิ่งไหนที่ทำให้ทุกคนมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะ มีความสุขได้ จะออกไปจากตรงนี้พวกเราก็ไม่ว่า แต่เราจะขอมากไปไหมถ้าไม่ต้องกลับมาทำร้ายพวกเรา เพราะพวกเราก็คือคนเหมือนกัน เราต้องใช้ชีวิต เราต้องทำงาน เรามีสังคม เรามีสิ่งที่หลายๆคนไม่เคยเห็น ไม่ได้รู้จัก บางอย่างที่ทุกคนเห็นก็อาจจะไม่จริง เพราะฉะนั้น ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ หลังจากนี้ จะ anniversary 2 ปี 1 เดือน หรือ 2 ปี 3 เดือน หรือ 3 ปี สิ่งที่พวกเราหวังลึกๆในใจจริงๆ แค่อยากให้ทุกคนมีความสุข เพราะเรารู้ว่าการติดตามอิงล็อต ทั้งเสียเงิน เสียเวลา เสียสุขภาพจิตบ้าง ต้องไปไฟกับคนนู้นบ้าง ต้องปกป้องมุมคนนี้บ้าง ต้องคิดแทนบ้าง ต้องเป็นห่วงบ้าง บางคนเป็นหม่ามี เป็นห่วงพวกเราทุกเรื่อง จนบางทีไม่ได้ กินไม่ได้นอนไม่ได้หลับ ไม่ได้ไปใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นก็ ก่อนที่พี่ฟ้าจะไปก่อนที่ชาล็อตจะไปนะคะ พวกเราตรงนี้ ส่วนมากพี่ฟ้าว่าแฟนคลับอิงล็อต เกิน 80% โตแล้ว โตกว่าพี่ฟ้าอีก พูดตรงๆบางคนโตกว่าพวกเราหลายเท่า
มันจะดีอยู่แล้วเชียว มันจะดีอยู่แล้วเชียว
เพราะฉะนั้น
มันจะดีแล้วลูก ถ้าหนูไม่พูดถึงเรื่องอายุขึ้นมา
บางอย่างทุกคนต้องคิดได้
น่ารักจริงๆ ลูกบ้านไหนเนี่ย
แล้วก็ ผลงานที่กำลังจะผลิตออกมาไม่ว่าจะเป็นผลงานเดี่ยวหรือผลงานคู่ พวกเราตั้งใจกันมากๆพี่ฟ้าเชื่อว่าชาล็อตก็ตั้งใจมากๆอย่าทำให้พวกเรารู้สึกว่า เมื่อเราทำผลงานให้ดีให้ตายยังไง สุดท้าย เขาก็ว่าเราเพราะเรา service ไม่ดี ในเรื่องของ moment ต่างๆจริงๆพี่ฟ้าไม่ได้กลัวคำว่าขายจิ้นเพราะขายจิ้นก็ไม่ได้ผิดถ้ามีคนซื้อ ไม่จริง มันน้อยค่ะมันแทบ จะแค่ไม่ถึง 10% ที่ไม่ขาย คือพี่ขายหมดแล้วค่ะอยู่ที่ว่าขายมากขายน้อย อิงล็อตบางครั้งก็ต้องขายเพราะบางที ไม่อยากคุยกัน <laughs> มันเป็นสัจธรรมว่าเรามองโลกแห่งความเป็นจริงจริงๆแต่เราไม่เคยบังคับให้ใครมาซื้อ เราไม่เคยบังคับให้ใครต้องมารักหรือมาติดตามเรา เราขอแค่คนที่รักที่พวกเราเป็นพวกเราจริงๆซึ่งเรารับรู้มาได้ตลอดว่า ไม่ว่าจะบ้านคู่ หรือบ้านไหนก็ตาม ทุกคนก็รักที่พวกเราเป็นพวกเราและคงอยากจะเห็นพวกเราไปในเส้นทางที่ได้ไกลที่สุด ขอให้ โฟกัสที่ผลงานของพวกเราจริงๆเพราะพวกเราตั้งใจอยากจะทำให้ทุกคนภูมิใจให้ได้มากที่สุดสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่สนับสนุนพวกเรามา แล้วก็วันนี้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยแล้วก็หวังว่าจะไม่มีใครไปสร้างดราม่า ไปทำตัวเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน หรือเป็นอันธพาลในทวิตเตอร์ หรือเป็นนักเลงในทวิตเตอร์ หรือเป็นนักแต่งนิยายใน TikTok อะไรก็ตามที่ฟ้าว่าจริงๆแล้วรู้สึกว่าพวกนี้มันไร้สาระมากมันไม่ได้ เมื่อก่อนอาจจะมีผลแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้มีผลในการใช้ชีวิตของพี่ฟ้าแล้วเพราะว่าถ้ามัวแต่สนใจ เส้นทางข้างหน้าของเราไม่ต้องไปไหนพอดี ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยแล้วก็ขอให้รู้ว่าพวกเราสองคนรักทุกคนมากๆไม่ว่าจะเป็นบ้านไหนก็แล้วแต่ นะคะ จะได้เจอกันอีกทีก็คือวันที่ 6 มาไหม มาเถอะนะคะอยากเจอคิดถึง ทุกคนเลยนะคะก็ฝันดีแล้วก็รักทุกคนมากๆนะคะสุดท้ายก็เดี๋ยวพอลุกไปจากตรงนี้อย่าลืมไปรับลูกแล้วก็ดูแลเรื่องความสะอาดด้วยนะคะใครกลับคนเดียวยกมือขึ้น ฝากดูด้วยแล้วกันนะคะบางคนก็อายุอานามไม่ใช่น้อยๆแล้ว